ไม่น่าเข้า โอ้ยเข้า เข้าเฉย นึกว่าจะไม่เข้า โห ได้สิบหมุนนะครับ โอ้ free spin มาให้ลุ้นอีกแล้วนะ จังหวะนี้ได้อีกแล้วครับผมพันสองคูณเก้าใช่หรอพันสองคูณเก้าเนี่ยนะ โอ้พันสองคูณเก้าจริงด้วย โอ้โห
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จะทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป การพนันเป็นสิ่งผิดกฎหมายและไม่ควรลอกเลียนแบบ
กราบสวัสดีท่านผู้ชมอีกเช่นเคยนะครับ และตอนนี้อยู่กับพี่ลิงเจ้าเก่าเจ้าเดิมนะครับผม ตอนนี้พี่ลิงจะมาเล่น เอ่อการูด้าเจมนะฮะ อัญมณีการูด้านะครับผม โอเค เราไปเริ่มต้นกันเลยนะ let's go โอ้สำหรับคนชอบอะไรแวววาวอย่างพี่ลิงนะฮะ สวยนะสวย มา เริ่มต้นได้ bet สิบบาทก่อนแล้วกันนะครับผม กับทุนห้าร้อยนะ bet สิบบาทสิบหมุนจัดไปครับ มีอะไรเข้าไหมครับผม โอ้สองหมุนแรกก็ได้ลุ้น free spin แล้วนะครับผม ไม่หวังว่ามันจะเข้านะ เพราะมันมาไวเกินนะ โอ้ แต่ได้ลุ้นก็ยังดีนะ ถือว่าเป็น ฤกษ์งามยามดีนะนะ มือนี่ เออ ไปอีกหนึ่งตัวครับ โอ้โอ้โอ้เลยไปช่องเดียวเอง โอ้ ไม่เข้า โอ้ free spin ตัววายอืม โอ้เพชรสีม่วง free spin มาให้ล้น รางวัลก็โตเท่าไหร่ครับ สิบหมุนแรก สิบหมุนแรกก็ได้สองร้อยนะครับผม เราเสียไปร้อยหนึ่งแต่เราได้กำไรมาอีกร้อยหนึ่งนะ โอเค ยังได้กำไรอยู่นะครับผมสำหรับซื้อฟีเจอร์สิบหมุนแรกนะ เราจะเพิ่มไปเป็นยี่สิบ สิบหมุนจัดไป โอ้โอ้ โอ้ free spin เหมือนเขาอยากจะเข้ากับเรานะ มันต้องมี free spin เข้าแล้วบ้างแหละเกมนี้ โอ้นั่นไงนั่นไง มาให้ลุ้นอีกแล้วครับ โอ้ช่องสุดท้าย เข้าหน่อยนะ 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 ไม่มา ไม่เป็นไร ไปลุ้นต่อ โอ้ตัวคิวกับเพชรสีแดง เงินรางวัลก็โตเท่าไหร่ครับ โอ้ โอ้ยได้เยอะจัง เฮ้ย โอ้เก้าร้อยสี่สิบบาท เอ้า เข้าแบบงงๆที่ bet ยี่สิบนะ อีดีก็เข้าตั้งเก้าร้อยโอ้ โอ้เลขสิบ มาหนึ่งร้อยบาทครับ โอเค มาตอนนี้กำไรไปต่อยอดนะครับผมเพิ่ม bet ไปเลยสามสิบ อีกสิบหมุนจัดไปครับ ตัววาย เดี๋ยว spin มาลุ้นช่องสุดท้ายไม่น่าเข้าโอ้ยเข้าเข้าเฉย เอ้า ตกใจเลยนึกว่าจะไปเข้าโหได้สิบหมุนนะครับมา โอเค ตายตาหลับแล้ว <laughs> ได้เห็น free spin เกมนี้เข้านะครับตัววายครับ โอ้ตัว Q เออวายเข้าจัดไปคูณสามครับโอ้ยเก้าร้อยเจ็ดสิบห้าบาท เงินรางวัลก้อนโตเท่าไหร่ครับ ร้อยเจ็ดร้อยแปดร้อย โอ้ยหนึ่งพัน เมื่อกี้คูณเลยนะคูณสามใช่ปะ โอ้รางวัล super mega เรียบร้อยครับผมโอ้ย super mega เท่าไหร่ครับจังหวะนี้หนึ่งพันแปดพันเก้าสองพันปึ๊บโอ้ยสองพันเก้าร้อยยี่สิบห้าบาทนะครับผม เป็นไงกำไรจะมาอยู่ที่ของฟรีนะ ผมเลยชอบ free spin ตรงนี้แหละครับ มาให้ลุ้นอีกแล้วนะครับผม เข้าไหมไม่เข้าไม่เป็นไรกำไรนะ โอ้ยตอนนี้จากห้าร้อยเป็นสี่พันแล้วเหรอ มาไวมากครับมาไวมาก โอ้ยตัววายเข้า โอ้ คูณสาม เท่าไหร่ฮะเจ็ดร้อยหกสิบห้าคูณสามเหรอ เงินรางวัลเท่าไหร่ครับ มาลุ้นกันฮะ ขี้เกียจคูณนะครับผม โอ้เงินรางวัล super mega เพลงมันนะเพลงมันไปเท่าไหร่สองพันสองร้อยเก้าสิบห้านะครับผม สุดยอดเลย โอ้ย เหลืออีกตั้งหกหมุนฟรีนะ กำไรเข้ารัวๆอย่างนี้ไม่ว่านะรวยไม่ไหวแล้ว โอ้คูณไปอีก spin กับไว้ คูณเก้าโอ้ยคูณตั้งเก้าเลยนะถ้ามีอะไรเข้าตอนนี้ หมุนฟรีสุดท้ายเข้าไหมไม่มีอะไรเข้า <laughs> ไม่เป็นไรตอนนี้กำไรแล้วนะเงินรางวัลรวมเท่าไหร่ครับโอ้โหห้าพันสองร้อยยี่สิบบาทนะครับผมโอ้โหจากทุนห้าร้อย นะ free spin เข้าที่ bet สามสิบนะครับสุดยอดแล้ว โอ้ free spin มาให้ลุ้นอีกแล้วนะจังหวะนี้โอ้ ได้อีกแล้วครับผม free spin เข้าได้เข้าดีนะเกมนี้สิบบาทเอ้ยสิบหมุนพูดเพียดเฮ้ยเริ่มเลย พูดเพียดสักเขินเลยนะ โอ้ตะไว free spin ยังไม่มีอะไรครับ คูณสามครับ ตัววายเข้า หมุนฟรีสุดท้าย ไม่ได้อะไร <laughs> เมื่อกี้ไม่ได้อะไรเลยอ่ะ แย่จัง free spin เข้าแต่ไม่ได้อะไร แต่ไม่เป็นไรกำไรอยู่แล้วครับ โอ้ รางวัลก้อนโตเท่าไหร่ครับ สี่ร้อยห้าร้อยหกร้อยเจ็ดร้อยแปดร้อยโอ้เก้าร้อยอืม โอเค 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 <laughs> กำไรก็ได้มากกว่าทุนที่เราจ่ายนะ โอ้ หมดครั้งสุดท้ายแล้วผม ผมได้เท่าไหร่เอาเท่านั้นแล้วนะ โอ้มาให้ลุ้น free spin อีกแล้วนะฮะ ต้องเข้าแล้วครับ โอ้ มาแล้วครับผมช่องหนึ่ง เหลืออีกหนึ่งตัว อีกหนึ่งตัว เข้าไหม เข้าไหม โอ้ ไม่เข้า โอ้ โอเค รางวัลรวมเจ็ดสิบห้าบาท ได้สิบหมุนฟรีนะครับผม โอ้ เข้านะฮะ อ่ะ เริ่มกันเลยครับ โอ้ โอ้ตัววายเข้าสองตัว โอ้ตัววายเข้าอีก โอ้คูณสาม สามร้อยคูณสามเป็นเก้าร้อย ใช่หรือไม่ ใช่หรือไม่ นั่นไงเก้าร้อยเต็มๆนะฮะ เก้าร้อยถ้วนนะฮะ เหลืออีกแปดหมุนฟรีครับผม มันลุ้นกันนะฮะว่าได้เท่าไหร่ครับผม จากทุนห้าร้อยเราจะไปจบที่เท่าไหร่นะ ตอนนี้จากดินเราเป็นดาวเรียบร้อยแล้วนะครับผม รางวัลเงินก้อนโตเท่าไหร่ครับผม โอ้เจ็ดร้อยแปดร้อยเก้าร้อยโอ้ ทะลุหนึ่งพันแล้วเหรอ เมื่อกี้อะไรคูณเท่าไหร่ก็ไม่รู้ นั่นสิ เงินรางวัล super mega เรียบร้อยครับผม หนึ่งพันหกพันเจ็ด พันแปดแล้วพันเก้าสองพันปุ๊บโอ้ยสามพันหกร้อยนะครับผม โอเคเลยฮะโอเค สุดยอดสุดยอด โอ้คูณหกไปอีก อ่ะคูณ ไม่มีอะไรเข้ามีแต่คูณนะครับผม โอ้ยพี่นี้มีแต่คูณ อุ้ยพันสองคูณเก้าพันสองร้อยสี่สิบห้าคูณเก้า ใช่เหรอ พันสองคูณเก้าเนี่ยนะมัน เยอะมากเลยนะ ผมไม่กล้าคิดจะหวังไปไกลนะแต่ว่า อื มันเยอะฝุดๆเลยนะครับ จบเท่าไหร่ครับ โอ้ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อยห้าบาทแล้วโอ้โหพันสองคูณเก้าจริงด้วยโอ้โห แตกทีเดียวเป็นหมื่นเลย โอ้โห free spin แตกเป็นหมื่นเลยนะ โอ้ย อะไรมันจะคุ้มขนาดนี้ ไม่ต้องเข้าก็ได้นะ ตอนนี้อิ่มสุดๆแล้วอ่ะ โอ้ ให้ตายเหอะแตกแบบเวอร์วังอลังการ เงินรางวัล mega เท่าไหร่ครับ โอ้ไปเงินรางวัล super mega แล้วนะตอนนี้ โอ้ยห้าพันสี่ร้อยบาทนะครับผม สุดยอด มาเรามาดูเหล็กหมุนฟรีสุดท้ายครับ โอ้ยเกือบสามหมื่นเลยนะตอนนี้ เงินรางวัลรวมเท่าไหร่ครับ โอ้ยได้เยอะมากเลยอันนี้โอ้ย สิบหมุนฟรีครั้งนี้แตกไปสองหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าบาทนะครับผมโอ้โหสุดยอดครับปรบมือครับ ปรบมือ ของฟรีแตกไปสองหมื่น โอ้ยเหนื่อยเลย จากทุนห้าร้อยนะตอนนี้แตกไปสองหมื่นแปดพันเก้าร้อยหกสิบห้าบาทนะครับผม สุดยอดครับ โอ้โห เป็นคนรวยนี่มันเหนื่อยนะ เหนื่อยนะท่านผู้ชมผมเองก็เหนื่อยนะ โอเค ยังไงก็ขอบคุณท่านผู้ชมที่คอยเข้ามารับ รับชมคลิปของผมนะฮะ และตอนนี้ขออนุญาตลาไปใช้เงินละกันนะครับผม อ่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนสวัสดีครับ